มีลดราคานะคะ
มีลดราคายังไงบ้างครับ
อันนี้
หมวกเอาไว้สำหรับไปวิ่งนะครับ ถุงมือไปวิ่งปั่นจักรยาน ตีกงตีกอล์ฟอะไรกัน
บุหรี่ฆ่าคุณได้อะไรเงี้ย
วันนี้ได้อะไรเยอะแยะเลยครับ
ไม่มีโลโก้กับ อ่า มีโลโก้
โอ้ขอขอขออนุญาตนะครับเฮีย อันนี้หมวกนะครับหมวกอันนี้ก็จะเป็นคีดคีดล็อกอ่า นี่กล่องของมันเลย ถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผมไม่ดูไม่ผิดครับผม ของล็อกเลยนะ สองหมวก อันนี้ก็เป็นอ่าเฟือง เฟืองโซล่าหนึ่งศูนย์ห้า นี่ นี่ตีนผีตีนผีสับจานนะครับ ตีนผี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  เบรกของใหม่อ่าลองมาดูได้ เออ จำได้แล้วผมมาซื้อของเฮียแกนี่นา รอบที่แล้วผมมาซื้อเอาเอาเอาของเฮียไปแล้วเอาไปใช้ใช้แล้วครับ <laughs> อันนี้ก็แวะเวียนกันเข้ามาได้นะครับก็มีสินค้าดีๆคอยให้บริการนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าพวก บิ๊กไบค์หน่อยนะครับก็ลืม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 โฆษณาลืมโฆษณาผม ต่อไปผมจะเปิดอีก playlist นะครับอีก playlist หนึ่งในในช่อง It's Like Me นะครับที่เป็น เครื่องเสียงนะครับที่เป็นเครื่องเสียงผมจะเปิด playlist ให้เป็น เป็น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  บิ๊กไบค์นะครับผมเป็นบิ๊กไบค์ก็ฝากติดตามได้เดี๋ยวผมจะ ขึ้นปึ้งมาให้ดูนะครับผมขึ้นมาให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้ากางเกงนะครับผมสตรงสเต็มหลักองหลักอานนะครับผมเสื้อผ้า อันนี้ก็จะเป็นเบรก สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ ดูก่อนได้ค่ะ
ดูกันนะนะครับ ของเราก็คือจะเป็นพวก
อ่า
อะไรแต่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นของเสือภูเขาค่ะ
เสือภูเขาทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นขาจานวันนี้มีลดราคานะคะ
มีลดราคายังไงบ้างครับ
อันนี้ อันนี้จากปกติสามพันกว่าเหลือพันสาม
สามพันกว่าเหลือพันสาม
ใช่ค่ะ ส่วนตัวนี้
ลดกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยนะผมคิดไม่ถูกเลย
กินไม่ถูกเหมือนกัน
Tiktok Tiktok
ส่วนตัวนี้สี่พันหกร้อยห้าสิบลดเหลือพันห้าค่ะ
ทำไมลดเยอะจังเลยนะครับผมใคร
ลดลดพิเศษค่ะในงาน
ลดเยอะลดพิเศษมากนะครับผมใครที่กำลังดูอยู่นะครับใครที่กำลังดูอยู่สามารถติดต่อเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขอเบอร์โทรรายละเอียดไลน์แล้วก็เอ่อให้กับคนที่เขาดูที่เขาอยากได้ชุดแต่งเป็น
ใช่ค่ะ ได้ ได้ ค่ะ
ภูเขานะครับผม
ค่ะ
ให้นะครับเดี๋ยว
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นไซส์ตัวเดียวกันใช่ไหมสามสิบสี่ฟัน
อ่าตัวนี้ใช่ค่ะสามสิบสี่ตัวนี้เหมือนกันแตกต่างกันที่ไม่มีโลโก้กับ อ่า มีโลโก้
อ๋อขึ้นอยู่กับว่า
ชอบแบบไหน
จะชอบแบบไหนชอบแบบล้วนหรือมีลายโลโก้ก็มาดูกันได้นะครับผม
ใช่ แต่ส่วนใหญ่ที่ขายดีก็จะเป็นแบบไม่มีโลโก้ เพราะเวลาไปใส่กับ
อืม
จักรยานแล้วมันมันดูไม่ไปแบบขัดยี่ห้อเฟรม
อ๋อ ประมาณนั้นนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นบันไดเนาะ
อันนี้มันจะเป็นมือสองครับ
เป็นมือสองใช่ไหม
ใช่
ผมดูไม่ออกเลยเป็นมือสอง <laughs> เหมือนของใหม่เลย
มันจะมีแค่บันไดอะครับที่เป็นมือสอง
อ๋อ
นอกนั้นก็เป็น
อย่างนี้คู่เท่าไหร่ครับมือสอง
อันนี้คู่ละพันสองร้อยบาท
พันสองร้อยบาทใช่ไหมครับ
ทั้งชุดเลยมันจะมีคีท
ทั้งชุดเลย
มันจะมีคีททองเหลืองอยู่ข้างในกล่อง
มีคีย์ ทองเหลืองให้ด้วยโอ้อันนี้ก็จะเป็นอันนี้อลูใช่ไหมอลูหรือคาร์บอนครับ
เอ่ออันนี้จะเป็นอลูครับ
อลูอันนี้ครับเป็น
แต่ถ้าสองอันนี้จะเป็นคาร์บอน น้ำหนักจะต่างกัน
ต่างกันเยอะเลย
เยอะเลยครับ
ต่างกันเยอะ
อันนี้จะเป็นลาย Marble Carbon นะคะ เวลาโดนแสงจะแบบสวยมากเลย
มันระยิบระยับเลยครับ
ใช่ค่ะ
มันจะไม่เหมือนคาร์บอนที่ขายในประเทศที่จะเป็น สาม เค กับ ยูดี
อ๋อ
อย่างเงี้ยครับ อันนี้มันจะเป็น Marble Carbon
เป็นลาย
มันจะเป็นลายหินอ่อนเลย
ออกแดดจะสวยมาก
สวยสวยสวยครับเห็นผมเห็นด้วยตาแล้วก็จะสวยเลย
ถ้าแบถ้า ถ้าในประเทศอ่ะมันจะมีแค่ เอฟ เอส เอ
ครับ
ยี่ห้อเดียวที่ทำ
อ
แต่ตอนืนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะมีผู้นำเข้าเข้ามาอีกหรือเปล่าใช่
ม มีเข้ามาใหม่ ครับ งั้นยังไงฝากร้านนะครับพี่
ได้ค่ะเอ่อ ดี แอนด์ เอส Bicycle นะคะสนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่
ครับ
Facebook ดี แอนด์ เอส Bicycle ได้ค่ะ
ครับผมเบอร์ติดต่อครับ
ค่ะ ศูนย์แปดหก ค่ะ หกหนึ่งเจ็ด หนึ่งสองเก้าสอง ค่ะ
ไลน์ ไอ ดี ด้วยครับเผื่อ
ไลน์ตามเบอร์เลย
เบอร์ตามเบอร์ได้เลยใช่ไหมครับอยู่ที่ไหนครับร้านอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ลาดพร้าวโชคชัยสี่ค่ะ
ลาดพร้าวโชคชัยสี่ครับผมก็ฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับอันนี้ก็เดินเดินมาเกือบครึ่งละเดินมาเกือบครึ่งแล้วไม่รู้ว่าแบตใกล้หมดยังครับหาแบตกันดูแบตกันถ่ายไปห้าสิบห้าสิบเอ็ดนาทีแล้วนะครับสามแบตเหลือสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับแบตเหลือสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็จะเป็นเสื้อเสื้อมีหลายไซส์หลายขนาดนะครับผมแวะเวียนกันเข้ามาได้จะเป็นเยอะนะถุงมงถุงมืออันนี้ก็จะเป็นเสื้อถุงมือถุงมือสองร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบถุงเท้าห้าสิบบาทอ่ามีหลายไซส์หลายขนาดแวะเวียนกันเข้ามาได้นะครับผมหมวกเอาไว้สำหรับไปวิ่งครับถุงมือไปวิ่งปั่นจักรยานตีกงตีกอล์ฟอะไรก็ได้นะครับอืมอันนี้สามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้นะครับมีทั้งหมวกหมวกกันน็อกมีไฟเหนื่อยเหนื่อยคนถ่ายก็เหนื่อยนะคนถ่ายก็เหนื่อยนะครับก็มีรองเท้าผู้หญิงนะครับมีคีทมีสนงสนับเข่าสำหรับเด็กๆนะเด็กๆผมดูจนตาลายแล้วผมดูไม่ถูกเลยผมดูไม่ถูกเลยครับตาลายมากอันนี้คู่ละคู่ละสามร้อยนะครับมือสองคู่ละสามร้อยนะครับคู่ละสามร้อยโอจิชะชิคอันนี้ของผู้หญิงนะไซส์ผู้หญิงอันนี้คู่เท่าไหร่ครับพี่
ขอบคุณครับ
สามร้อยเองนะ <laughs> ถูกมากเบอร์ไซส์อะไรไม่รู้ เดี๋ยวขออนุญาต ยี่สิบห้านะครับ
ยี่สิบสี่จุดห้า
ยี่สิบสี่จุดห้าใช่ ยูโรสามเก้า อืม สวยครับสวย ยี่สิบสี่จุดเก้าใครที่ดูอยู่นะครับก็สามารถแวะเวียนกันเข้ามาได้นะครับผมสามร้อยบาทเท่านั้น ใช่ไหมผมผมฟังไม่ผิดใช่ไหม
ไม่ผิดฮะ
<laughs> สามร้อยถูกมาก ครับผมก็
ถูกทั้งร้านนะพี่
อ่าของเราถูกทั้งร้านยินดีขายทั้งร้านนะครับมี ต่อรองพูดคุยกันได้นะครับ
มีดพับ
มีครับ
เดิมขายอยู่ในพารากอน
พารากอน
หก
ขึ้นห้างมันต้องแพงอยู่แล้วพี่
หกร้อยครับ
หกร้อยที่นี่ไม่ขาย
แต่ พอต่อพอต่อสัญญาไม่ไหว
อ๋อ
เลยต้องมาขายตลาดนัดครับ เหลือร้อยห้าสิบบาทครับ อันนี้คือนำเข้าจากญี่ปุ่นนะฮะ
ขอดูหน่อยครับขอดูหน่อย
ยี่ห้อฟิช คือลายเนี่ย
ญี่ปุ่น
ลายเนี่ยเขาจะทำดีกว่าเหยื่อปลอมอีกพี่
อ่าฮะ
เห็นไหมพี่เห็น texture เห็นอะไรไหมฮะ
ครับ
ร้อยห้าสิบบาทนะพี่
มัน
จากหกร้อยนะฮะ ใบมีด stainless steel
มัน อ่า
แล้วก็ลายปลาปลาของญี่ปุ่นหมดเลย เป็นแซลมอน อ่า เป็นอีวานะ แล้วก็เป็นแซลมอนที่แบบลงทะเลไม่ทัน ก็จะเป็นเปลี่ยนเป็นปลาอีกพันหนึ่ง
อืม
อ่า ปลาแบสก็มีครับ
ร้อยห้าสิบบาทเองนะครับ ฟังไม่ผิดนะอันนี้นี้ก็จากหกร้อยเหลือร้อยห้าสิบ
ครับ ก็โควิดครับ
โควิด
ออกจากพารากอนมาอยู่ ตรงนี้แล้วครับ
แล้วถ้าเกิดใครสนใจมีเบอร์ติดต่อมีไลน์ดีไหมครับ
เอ่อช็อป Shopee มีครับ เราลงไว้ใน Shopee ครับ
Shopee ไหม อ๋อราคาก็
ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกัน
ครับผม
แต่ถ้าเกิดเบอร์เดินในตลาดนัดทีโอทีหรืออะไรเงี้ยก็แวะเวียนมาหาพี่ได้นะครับผม
ได้ครับ
หรือว่า สามารถสั่งโทรสั่งอ่าสั่งจากผ่าน Shopee Lazada อะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับผม ก็จะมีหน้ากากด้วยหน้ากาก
อืม หน้ากากด้วย
หน้ากากนี้เป็นหน้ากากลิขสิทธิ์วันพีซ
วันพีซ
ครับผม
อ๋อ ไหนสายสายวันพีซมาพูดคุยกันได้นะครับผมม
ครับ
ี
อันนี้ก็เป็นไฟแช็ก
ครับ
ไฟแช็ก
อันนี้ก็
แปลกๆจากญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
ดราก้อนบอล
อื
แต่ละอันก็จะมีลูกเล่นไม่เหมือนกันครับ
ม ครับ
อันนี้เป็นสล็อต เลียนแบบตู้สล็อต แล้วพี่ค่อยเปิดอย่างนี้
อ๋อ ครับผม
อันนี้ก็
อย่างนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่ผมถามราคาเลยก่อน
อ่าแล้วแต่อันครับ
แล้วแต่แล้วแต่ลายแล้วแต่
ครับผม
เพราะว่ามัน
อันนี้สี่ร้อย
เอกลักษณ์ไม่เหมือนกันสี่ร้อย
อ่า ตอน ใช้หมัดจอมจอมเทพยี่สิบเท่า อัดฟรีเซอร์
ไม่ทันดูไม่ทัน
ครับ
แสดงว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้จริงๆเลยนะ
อันนี้ปกติเราต้องเป็นแบบเจ้าตายแล้วใช่ไหมฮะ อันนี้ก็เป็นแบบว่า
อ่า
อ่า บุหรี่ฆ่าคุณได้อะไรเงี้ย
อืม
ส่วนอันนี้ก็ประมาณแบบว่าจะสนไม่ทำไม ยังไงก็ตายอยู่ดี
อ่า พี่ไปเป็นคนพากย์ได้เลยขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
<laughs> ครับผม
ครับ ก็แวะเวียนกันครับมานะครับก็ เยอะนะครับเยอะนะครับมีหลากหลายให้ให้เราดูให้เราเลือกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นจักรยานอะไรจักรยานนะครับผม ถ้าเกิดเมื่อยไม่ ไม่ใช่ว่ามีจักรยานอย่างเดียวมีน้ำด้วยนะมีน้ำดื่มเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องหาน้ำน้ำกินแล้วผมเริ่มเนี่ยแหละ
หนาเลยว่ะ
ของจีนแดงใช่ไหม
ร้อย
ญี่ปุ่นนะจริงอ่ะ
ร้อยร้อยเจ็ดสิบ
ไปสิ
พี่สวัสดีครับวันนี้ไม่เอาจักรยานมาเหรอครับพี่
มีตัวนี้นะครับ
ไม่เอาตัวนี้มาอย่างเดียวใช่ไหม
ของจีนแดงมันบาง
ของสีแดงมันบางครับ
บางไอ้นี่มันหนา พูดไม่ถูกหรอก เป็นน็อตไข
โอเค
ได้
ใส่หัวไว้เลยแหละกัน กันหลุดอืม
รับได้ไหมไอ้หินเจียหินเจียรับ
ได้ ใช้ครั้งเดียวไปได้แล้ว
รับแม่ เหี้ย
รับเก่งนะถ้ารับกันไกลได้เนี่ยต้องเป็นต้องเป็นล้าน
รับไม่ใช่มันมันต้องมีมันต้องดูดูดูมุมมันดูมุมมัน
ใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องไปจ้างไอ้ตรง
อันนี้ของ ญี่ปุ่นเลยนะครับพี่
ใช่ครับผม
แม่งหนา
อ๋อ
หนาครับถ้าของจีนแดงมันจะบางๆ แล้วเหล็กเนื้อเหล็กคนละอย่างกันนี่
โอ้ย
เอส เค ห้าเลยอันนี้นะครับ
ก็บอกแล้วว่าหินเจียแท่นหินเจียรับแม่ง
ทำไมอ่ะ
เอา มีตังทอน
ก็
แบงค์พันอ่ะ
แวะเวียนกันเข้ามาได้นะครับมีตัวสินค้าดีๆคอยให้คำแนะนำให้คำตอบนะครับผมก็มีเยอะๆนะครับผม
เฮ้ยบัตรเครดิต
มีล้อด้วยมีล้อด้วย มีล้ออุ้ยล้อสวยอะ
คนละครึ่งเหรอ
เฮ้ย
ได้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 
เสียเวลา
เฮ้ย
มันมียางอย่างนี้ด้วย
ครับ
ไอ้ไอ้นี่มันสี่ห้าหนึ่งเลยว่ะ สี่ห้าหนึ่งเลยนะ เส้น
วันนี้ได้อะไรเยอะแยะเลยครับ คุณนะ
อ๋อผมซื้อเสื้อผมซื้อผมซื้อหลักไอ้ไอ้บอกอันนึงแล้วก็ซื้อตะแกรงแค่นั้นแหละมีอะไรเราซื้อ
ครับ โอ้ยรอมานานเลยเนาะเป็นเดือนเลยเนาะ
ถุงมือไม่ไม่ไม่ ก็ซื้อไปปกติเลยแม่งเห็นแล้วเห็นแล้วมันอดไม่ได้
ครับ เห็นแล้วอดไม่ได้นะพอ
ของมึงฮะเราไม่ซื้อมันก็ไม่มีไม่ไม่มีโอกาสแล้ว
ครับ
เนี่ยก็อยากซื้อนะคอนเดเซอร์มันใช้แล้วนะ
ครับ
ยี่หกนะมันขายเส้นละสองสามร้อยนะ
ครับ
ตีมันแพงมาหน่อยเขาบอกเขาขี่ครั้งเดียวเอง
อืม
ก็คล้ายๆกันน่ะมันยี่หกไงก็ใช้อยู่อ่ะ
ครับ
แม่งพานามันมันไม่ธรรมดาสามร้อยถือว่าถูกแล้วเนี่ยยี่สิบนิ้วนิ้วนิ้วหนึ่ง
อืม อย่างดี ครับ ยี่สิบนิดหนึ่ง
ผมมาอีกรุ่นหนึ่งนะไอ้ไอ้รุ่นเก่าผมก็ซื้อไปสองเส้น
อืม
คราวหน้ามาซื้อ
สวยดีนะผมผมว่า
สี่ห้าหนึ่งไงก็ใช้สี่ห้าหนึ่งตั้งหลายคันอ่ะมันไม่ใช้ไปไฟเดย์ก็สี่ห้าหนึ่ง
มาแสดงว่ามีรถหลายคันแน่นอน
แม่งแปลงหมด ดาวฮอนก็สี่ห้าหนึ่งแม่งก็เปลี่ยนอ่ะแปลงมันอ่ะดาวฮอนยังสี่ห้าหนึ่งเลยทำไม
ไม่ใช่มีที่บ้านเป็นสิบคันเลยแล้ว
มีเยอะเลยพูดง่าย